ค่ะ รูปทรงสวยงามนะคะ ปุ่มเปิดปิดที่เปิดนะคะ ตรงนี้ก็จะสังเกตเห็นว่ามีไฟด้วยสวยมากๆเลยนะคะ ตรงบริเวณที่เราใส่น้ำไปนะคะ ตรงนี้เราก็จะมองเห็นเป็นน้ำใสๆ ส่วนตรงนี้ก็จะเห็นเป็นไอน้ำ มีบอกขนาดนะคะ สอง ลิตร หนึ่งจุดสอง ลิตรนะคะ และ ศูนย์จุดหก ลิตรตรงนี้นะคะ ตอนนี้น้ำกำลังเริ่มเดือดเนาะ จริงๆจะเดือดได้แรงกว่านี้อีกนะคะ แล้วถ้าเดือดจัดจริงๆแล้วเนี่ย ไฟก็จะตัดอัตโนมัตินะคะ ถ้าใส่น้ำสัก สอง ลิตรประมาณนี้นะคะ ก็จะเต็มก็จะเห็นเหยือกสวยมากๆเลยเช่นกันนะคะ นี่ค่ะ มาดูทางนี้ค่ะ เดือดแบบ อันนี้